ตอนนี้กำลังเกียมเนาะพี่น้อง เกียมสิลงวัด ไปแล้ว สบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางในประเทศและทางต่างประเทศ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาว เชโน เด้อ ทักทายพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่าน ทักทายกันในยามบ่ายๆอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบุปผาคนเก่าคนเดิม ดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาตามคำสัญญาเลยเนาะพี่น้องที่เคยได้เว้าไว้ในคลิปก่อนเนาะว่าคลิปนี้จะ พาไปรับชมคลิปภาพบรรยากาศ การทำบุญนำพ่อเฒ่า ที่บ้านสาวบุปผาเนาะพี่น้อง แต่ว่างานน่ะบ่ได้จัดขึ้นในเรือนเนาะ งานน่ะไปจัดอยู่วัด เพราะว่าเนื่องจากว่าสาวบุปผาน่ะแพ้พี่น้อง มีแต่เฮ็ดต้นเฮ็ดหยังเล็กน้อยนี่แหละพี่น้อง ห่อข้าวต้มน่ะห่ออยู่เรือนเนาะ แล้วเฮ็ดกินก็ไปเฮ็ดอยู่เรือนญาติ ที่อยู่ใกล้วัดพี่น้อง แล้วก็เอาของกินเอาอิหยังไปวัดเลยเนาะ เครื่องกองบุญอิหยังก็ไปตั้งอยู่วัดเลยพี่น้อง แล้วมื้อนี้เนาะสาวบุปผา เคยได้เว้าไว้ว่าสิถ่ายคลิปบรรยากาศอันงาน มื้อตั้งแล้วก็มื้อตักบาตรลงไว้บาดเดียวกันเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่ามือกล้องของเราบ่สบายเนาะพี่น้อง น้องเมฆเป็นไข้เนาะ ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปตอนใส่บาตรซ้ำพี่น้อง จะมีแต่ ภาพงานแต่มื้อตั้งบุญเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ซึ่ง คลิปก็เป็นน้องเมฆที่ถ่ายเนาะพี่น้อง ก็ มือใหม่เนาะพี่น้อง มือใหม่หัด มือตากล้องมือใหม่ว่าจั่งซั้นซะพี่น้อง <laughs> ถ่ายคลิปก็ยังบ่อยากเก่งปานใดเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อ อันขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศ บางมุมบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่ถ่ายมา ฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องตามคำขอของ PFC ของเราที่ได้ขอกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเราไปรับชมพร้อมกันเลยพี่น้อง
สบายดีกับค่ะสวัสดี FC น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาว เชโน กราบทักทายพี่ FC ทุกท่านเนาะซึ่งมื้อนี้น้องเมฆก็ได้มาที่วัดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแม่เฒ่าของน้องเมฆนั่นเพิ่นได้เฮ็ดบุญให้พ่อเฒ่านุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เลยน้องเมฆได้มีโอกาสมาถ่ายทำคลิปดีๆไปฝากไปต้อน FC เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเข้ามาก็สิเป็นเดิ่นกว้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็น
เออเว้าไปเลยบัดนี้
เป็นบ่อนเก็บของเนาะพี่น้อง
บ่อนเพิ่นไว้กับ เออเว้าเข้าไป
นี่พี่น้องวันนี้นะพี่น้องเนาะ คนก็หลายนะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะพี่น้อง
เข้าไปข้างในเรื่องนี้
นี่พี่น้องเข้ามาแล้ว สวัสดีน้องอ้อย สวัสดี
ตา
มาฮอดนี้ก็สิขออนุญาตพากย์เสียงเด้อจ้าพี่น้อง เนื่องจากว่าทางวัดเพิ่นได้มีการเปิดอันธรรมะเนาะพี่น้อง เราก็ย้านติดลิขสิทธิ์เนาะ ตอนนี้ก็ กำลังรับแขก ผู้เพิ่นมาโมบุญเนาะพี่น้อง ทางหน้าก็เป็นแม่สาวบุภาเลยเนาะ นั่งเฝ้ากองบุญ มาฮอดตอนนี้งานก็น่าจะใกล้เสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้อง ก็มีการ กินข้าวเนาะพี่น้อง แม่สาวบุภาก็ทำการลั่นฆ้องไปบาดหนึ่ง ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง ที่จริงนะน้องเมฆน่ะถ่ายมาหลาย เติบเนาะหลายนาที แต่ว่าเพิ่นแบบหมุนกล้องไปมาพี่น้อง <laughs> เกรงว่าพี่ FC จะเวียนหัวเนาะ ก็เลยตัดออกหลายเติบเนาะ
นี่ ทางกลับเมือบ้านเนาะเนาะเนาะกลับเมือเรือนของเฮาเนาะ เป็น ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเนาะ เป็นแบบบ้าน แล้วพี่น้อง
ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศใน มื้อตั้งกองบุญเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต้องขออภัย นำทุกท่านอีกเทื่อหนึ่งเนาะที่บ่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศมื้อตักบาตรให้ได้ชมซ้ำเนาะพี่น้อง กะจะประมาณนี้เลย ซึ่งงานของเฮากะถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง พอดีโดยรวมกะเกียมงานอยู่ 3 มื้อเนาะพี่น้อง มื้อที่หนึ่งก็เกียมแบบซื้อเครื่องซื้อของมาห้อยกองบุญ เฮ็ดข้าวต้ม แล้วก็มื้อที่สองมาก็เป็นมื้อตั้งเนาะ แขกคนก็มาร่วมงาน แล้วก็มื้อที่สามก็เป็นมื้อตักบาตร แล้วก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ และสุดท้ายนี้เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC เบิดทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวลาวเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สนับสนุนสาวลาวโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ เพื่อให้ช่องของเฮาได้มีรายได้ในการรักษาตัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ป่วยทำคลิปพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่ามือกล้องของเฮาก็เป็นน้องเมฆนั่นเองเนาะพี่น้อง สาวบุปผาก็บ่ได้ไปถ่ายทำด้วยตัวเอง เนื่องจากว่าไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยนำหลายๆ เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.